ทำไมคนดีต้องโดนเอาเปรียบ คำตอบจากพระพุทธเจ้า ในโลกนี้คนดีมีอยู่มาก แต่สิ่งที่น่าเศร้าคือ คนดีมักถูกเอาเปรียบเสมอ คนที่พูดความจริง กลับถูกดูแคลนว่าไม่รู้จักโลก คนที่มีเมตตา กลับถูกหลอกใช้ด้วยความไม่รู้เท่าทัน คนที่ไม่สู้กลับ กลับกลายเป็นคนที่ถูกรังแกอยู่ร่ำไป คำถามจึงเกิดขึ้นว่า ทำไมคนดีต้องโดนเอาเปรียบ คำตอบหนึ่งอาจอยู่ที่คำว่า ดีในแบบไหน และอีกคำตอบหนึ่ง อาจอยู่ในคำสอนของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า โลกนี้เป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่สิ่งใดเกิดขึ้นลอย ฮ่าฮ่า แม้แต่ความอยุติธรรม ก็มีเหตุนำมาสู่ผล คนดีที่ถูกเอาเปรียบ ไม่ใช่เพราะกรรมใหม่ที่ทำดี แต่เพราะผลของกรรมเก่าที่ยังไม่สิ้น ในพระไตรปิฎกพระองค์ตรัสไว้ว่า กรรมย่อมติดตามสัตว์ไปเหมือนเงาตามตัว บางคนในชาตินี้เป็นคนดี แต่ในชาติก่อนเคยเอาเปรียบผู้อื่นไว้มาก กรรมเก่าเหล่านั้น จึงย้อนกลับมาตามสนองในชาตินี้ นั่นคือความยุติธรรมของธรรมชาติ ไม่ใช่ความไม่ยุติธรรมของสังคม พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราสงสัยในความดี แต่สอนให้เข้าใจว่า กรรมดีให้ผลดีกรรมชั่วให้ผลชั่ว แต่ผลจะเกิดเมื่อถึงเวลา บางคนทำดีแต่ต้องรอผลดีในชาติหน้า บางคนทำชั่วแต่ยังไม่เห็นผลเพราะยังไม่ถึงเวลา คนที่เอาเปรียบผู้อื่น อาจดูเหมือนได้เปรียบในระยะสั้น แต่ในระยะยาวเขาต้องชดใช้แน่นอน พระพุทธองค์จึงตรัสว่า กรรมที่ทำแล้วย่อมไม่สูญ คนดีต้องเข้าใจ ว่าโลกนี้ไม่ใช่ที่แห่งความยุติธรรมเสมอไป แต่เป็นที่สำหรับเรียนรู้และสร้างเหตุให้ถูกต้อง อย่าท้อแท้เพราะถูกเอาเปรียบ จงภูมิใจที่เราไม่คิดเอาเปรียบใคร เพราะคนดีคือผู้สร้างเหตุแห่งความสุข แม้ยังไม่เห็นผลทันที แต่ผลจะงอกงามในเวลาอันควร เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงดิน ย่อมไม่ออกผลในทันที แต่หากรดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ต้นไม้ย่อมเติบโตและให้ผลแน่นอน ความดีที่เราทำ อาจไม่มีใครเห็น แต่ธรรมชาติไม่เคยลืม พระพุทธเจ้าสอนว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรม แม้คนอื่นไม่เห็นความดีของเรา แต่กรรมจะเห็น แม้ไม่มีใครชื่นชม แต่ความดีจะคุ้มครองเราในวันที่เราหวั่นไหว คนดีที่ถูกเอาเปรียบ กำลังปลดหนี้กรรมเก่า กำลังชำระจิตให้สะอาด บางครั้งสิ่งที่เรียกว่าการถูกเอาเปรียบ ก็คือบททดสอบใจ ว่าเราจะยังดีอยู่ไหม ในวันที่ไม่มีใครเห็นคุณค่าของความดี พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ความดีเป็นของยากแต่เป็นของมีค่า ความยากคือการฝืนความอยาก ความมีค่าคือผลที่ตามมา หากเราเข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง จะไม่เสียใจเมื่อถูกเอาเปรียบ แต่จะมองว่า นั่นคือโอกาสที่เรากำลังชำระใจให้สะอาดยิ่งขึ้น คนดีต้องอดทน ต้องมั่นคงในความดี แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครตอบแทน จงจำไว้เสมอว่า ความดีไม่ใช่ของหวานที่ทุกคนชอบ แต่เป็นยาขมที่รักษาใจเราให้แข็งแรง คนดีที่ยืนอยู่ท่ามกลางความอยุติธรรม คือผู้ที่แสดงให้โลกเห็นว่า ยังมีแสงสว่างในความมืด คนดีไม่ต้องเอาชนะคนไม่ดี แต่ต้องเอาชนะความโกรธในใจตนเอง ไม่ต้องแสดงความแค้น แต่ต้องแสดงความเข้าใจ เพราะความเข้าใจ คือสิ่งที่ยกระดับจิตให้สูงขึ้น อย่าหวังว่าโลกจะยกย่องเรา แต่อย่าหยุดยกใจของตนเองให้สูงขึ้นทุกวัน อย่ากลัวการถูกเอาเปรียบ แต่จงกลัวการยอมแพ้ต่อความดี เพราะหากเราหยุดดี เพียงเพราะคนอื่นไม่ดี เราก็จะกลายเป็นเหยื่อของความมืดไปอีกคน สอง กรรมเก่าและการให้อภัย พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ชัดเจนว่า กรรมที่เราทำในอดีต ย่อมส่งผลในปัจจุบัน ไม่ช้าก็เร็ว บางคนในชาตินี้ประพฤติดี มีเมตตาไม่เบียดเบียนใคร แต่กลับถูกคนรอบข้างทำร้าย ถูกหลอกใช้งานฟรีถูกใส่ร้าย หลายคนจึงน้อยใจว่าทำดีแล้วได้อะไร แต่พระพุทธเจ้าทรงเตือนว่า อย่ามองผลแห่งกรรมแค่เพียงชาติเดียว เพราะกรรมที่เราทำไว้ในอดีตชาติ อาจยังไม่หมดผล เราอาจเคยเอาเปรียบผู้อื่นไว้มาก อาจเคยดูถูกคนดี อาจเคยเป็นผู้ทำร้ายจิตใจผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว กรรมเหล่านั้นไม่ได้หายไป แต่มารอเวลาส่งผลในจังหวะที่เราคิดว่า ไม่ยุติธรรม การเป็นคนดีในชาตินี้ คือการสร้างกรรมดีใหม่ เพื่อทดแทนกรรมเก่า และยิ่งเราโดนเอาเปรียบแต่ไม่ตอบโต้ เรากำลังตัดเวร เรากำลังสะสมบารมี พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า ขันติคือเครื่องประดับของนักปราชญ์ ขันติคือความอดทน อดทนเมื่อถูกลบหลู่ อดทนเมื่อถูกดูหมิ่น อดทนเมื่อถูกใส่ร้าย โดยไม่จองเวรตอบ ผู้ใดอดทนได้โดยไม่โกรธ ผู้นั้นคือผู้ชนะอย่างแท้จริง พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดอดทนได้ในขณะที่มีเหตุโกรธ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้แกร่งกล้ายิ่งกว่าแม่ทัพร้อยคน การให้อภัยจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังของจิตที่เข้มแข็ง การไม่เอาคืน ไม่ใช่เพราะเราโง่ แต่เพราะเราฉลาดพอที่จะไม่สร้างกรรมซ้ำอีก คนดีที่ถูกเอาเปรียบ จึงควรมองว่า นี่คือเวทีของการฝึกใจ นี่คือโอกาสของการยกจิตขึ้นให้พ้นเวร แทนที่จะถามว่าทำไมเขาทำกับฉันแบบนี้ ให้ถามว่า ฉันจะไม่ทำแบบนั้นกับใครได้ไหม แทนที่จะโกรธ ให้มีเมตตา เพราะคนที่เอาเปรียบเรา คือผู้ที่ยังไม่รู้ธรรม เขาอาจยังไม่รู้ว่า สิ่งที่เขาทำกำลังสร้างกรรมผูกพันตัวเขาเอง อย่าร่วมสร้างกรรมกับเขา อย่าปล่อยให้อารมณ์ของเขา มาควบคุมชีวิตเรา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า โลกนี้เต็มไปด้วยความไม่เสมอภาค แต่เราสามารถสร้างความเสมอภาคในใจเราได้ ด้วยการให้อภัย ผู้ที่ให้อภัยได้ คือผู้ที่ปลดปล่อยตนเองจากโซ่แห่งความแค้น คนดีที่ให้อภัย ไม่ใช่คนที่แพ้ แต่คือคนที่ชนะใจตนเอง อย่าลืมว่า การให้อภัยไม่เปลี่ยนอดีต แต่เปลี่ยนอนาคตของใจเราได้ สาม ความดีที่แท้ ต้องกล้าทนอยู่ในความไม่ยุติธรรม คนจำนวนมากทำดี เพราะหวังว่าจะได้รับสิ่งดีตอบแทนทันที แต่เมื่อไม่ได้รับอย่างที่หวัง ก็เลิกทำดี หรือรู้สึกว่าความดีไม่คุ้มค่า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การทำดีไม่ได้ทำเพื่อผลตอบแทนจากโลก แต่ทำเพื่อชำระจิตของตนให้ใส เพื่อหลุดพ้นจากวัฏฏะของความทุกข์ ความดีที่แท้จริง ไม่ใช่ความดีที่ทำเพื่อแลกกับการยอมรับ แต่คือความดีที่เราทำ แม้ไม่มีใครรู้ แม้ไม่มีใครขอบคุณ แม้ไม่มีใครตอบแทน เพราะผู้ที่ทำดีด้วยความเข้าใจ จะไม่หวั่นไหวเมื่อโลกไม่ตอบแทน ความยุติธรรมในโลกนี้ บางครั้งก็ไม่อาจคาดหวังได้เสมอ แต่ความยุติธรรมของกรรม จะไม่มีวันผิดพลาด บางครั้งเราจำเป็นต้องยืนอยู่ ในท่ามกลางความอยุติธรรม โดยไม่ยอมสูญเสียความดีในใจ เพราะนั่นคือบททดสอบของคนที่กำลังเดินบนเส้นทางแห่งธรรม ความดีที่แท้คือความมั่นคง ไม่ใช่ความหวือหวา ความดีที่แท้ต้องกล้าทนอยู่ ในความเงียบความเฉยเมย และความไม่เห็นค่า เพราะสิ่งเหล่านั้นจะทำให้จิตเราแข็งแกร่งขึ้น เมื่อความดีของเราถูกเมิน อย่าท้อใจ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า ผลของกรรมย่อมตามมาดังเงาไม่ช้าก็เร็ว และเมื่อเราอดทนในความไม่ยุติธรรมได้ เรากำลังสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ใจที่เข้มแข็ง จะไม่หวั่นไหวเมื่อถูกเอาเปรียบ ใจที่มีธรรม จะไม่โกรธเกลียดผู้ที่เอาเปรียบเรา ใจที่มีเมตตา จะมองเห็นคนที่เอาเปรียบเรา เป็นผู้ที่ยังหลงอยู่ในวัฏฏะ ไม่ใช่ศัตรู การตอบแทนความเลวด้วยความดี คือธรรมะขั้นสูง ที่ผู้ฝึกตนเท่านั้นจะเข้าใจ ไม่ใช่เพราะเรายอมแพ้ แต่เพราะเรายอมวางอัตตา ไม่ใช่เพราะเราโง่ แต่เพราะเราเข้าใจหลักแห่งกรรม ตอนที่สี่ความจริงของโลกที่คนดีต้องเข้าใจ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า โลกนี้มีลักษณะเป็นธรรมดาสามอย่าง เรียกว่า ไตรลักษณ์ คือ อนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์ อนัตตาไม่มีตัวตนที่แท้จริง ความไม่ยุติธรรม ก็เป็นหนึ่งในธรรมดาของโลก โลกนี้ไม่เคยยุติธรรมกับทุกคน แต่ทุกคนสามารถยุติธรรมกับตัวเองได้ ด้วยความเข้าใจธรรม คนดีมักรู้สึกผิดหวัง เมื่อความดีไม่ได้รับการตอบแทน แต่นั่นแหละคือบทเรียนของผู้ฝึกตน คนที่ยิ่งฝึกจิต ยิ่งต้องพบกับบททดสอบที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่เพราะโลกใจร้าย แต่เพราะธรรมะต้องการให้เรา เห็นความจริงอย่างที่มันเป็น บางคนทำดีแล้วถูกรังเกียจ บางคนอดทนแล้วกลับถูกรังแก บางคนให้อภัยแล้วกลับถูกทำซ้ำ นั่นไม่ได้แปลว่าความดีแพ้ แต่มันแปลว่า ความดีของเราแข็งแรงพอ ที่จะอยู่ท่ามกลางความไม่ดีโดยไม่สั่นคลอน ผู้ที่ยังหวังให้โลกต้องดีตอบ คือผู้ที่ยังผูกความดีไว้กับความคาดหวัง แต่ผู้ที่เข้าใจธรรม จะรู้ว่าความดีที่แท้ คือความไม่คาดหวังอะไรเลย คนดีต้องเรียนรู้ว่า โลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนหลายระดับ หลายภูมิ หลายกิเลส และหลายกรรมเก่า บางคนเกิดมาเพื่อเรียนรู้ บางคนยังใช้ชีวิตหลงทาง บางคนยังมองไม่เห็นผลของกรรม จงเข้าใจว่า ความทุกข์ของคนดีไม่ใช่เพราะความดี แต่เพราะเรายังไม่เข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง เมื่อเราเข้าใจโลกว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป เราจะไม่โกรธคนที่เอาเปรียบเรา เราจะไม่เกลียดคนที่ลบหลู่เรา เราจะไม่เสียใจกับสิ่งที่โลกไม่ตอบแทน เพราะเรารู้ว่า เราทำดีเพราะเราเลือกจะทำ ไม่ใช่เพราะโลกบอกให้ทำ และเมื่อเราทำดีจนใจนิ่ง เราจะพบความสุขที่แท้ คือสุขจากการไม่ต้องหวังอะไรจากใคร ห้า คนดีที่แท้ต้องแกร่งทั้งในใจและในปัญญา ในโลกทุกวันนี้ การเป็นคนดีเพียงอย่างเดียว อาจไม่พอสำหรับอยู่รอด เพราะบางครั้ง คนดีที่ไม่รู้เท่าทัน อาจกลายเป็นเหยื่อของคนไม่ดี พระพุทธเจ้าทรงไม่สอนให้เรา แค่ดีอย่างเดียว แต่สอนให้เรามีปัญญาคู่กับความดี ความดีที่ไม่มีปัญญา คือความดีที่อ่อนแอ เหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือ แต่ความดีที่มีปัญญา คือความดีที่มั่นคง เหมือนเรือใหญ่ที่แล่นฝ่าคลื่นลมได้ พระองค์ตรัสไว้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมรู้จักทางรอดแม้อยู่ในความมืด ปัญญาในที่นี้ ไม่ใช่แค่ความรู้จากตำรา แต่คือความเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริง คือการรู้ว่า ใครควรให้ใครควรห่าง ใครควรช่วยใครควรปล่อย คือการรู้ว่า เมตตาไม่เท่ากับยอมให้เขาร้าย อดทนไม่เท่ากับยอมถูกทำลาย การให้อภัย ไม่ใช่การปล่อยให้คนผิด ทำผิดซ้ำโดยไม่เตือน คนดีที่แท้ จึงไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แต่คือคนที่แกร่งด้วยใจ และแหลมคมด้วยปัญญา คนดีต้องรู้ว่า บางครั้งต้องกล้าปฏิเสธ บางครั้งต้องกล้าพูดความจริง แม้ความจริงนั้นจะทำให้คนไม่พอใจ เพราะพระพุทธองค์สอนว่า ผู้พูดจริงคือผู้มีธรรมคุ้มครอง ความกล้าและสติ จึงเป็นเครื่องมือของผู้มีธรรม คนดีที่แท้ ไม่ใช่ผู้ที่เออไปกับทุกคน แต่คือผู้ที่ยืนหยัดในความถูกต้อง แม้จะต้องอยู่เพียงลำพัง โลกอาจไม่ให้รางวัลกับความดีของเรา แต่ธรรมะจะให้กำลังใจเรา และจะคุ้มครองใจเราจากการหลงผิด เพราะฉะนั้น อย่ากลัวที่จะเป็นคนดี แต่ต้องเป็นคนดีที่มีปัญญา อย่ายอมให้ความหวังดีของเรา กลายเป็นสะพานให้คนไม่ดีเดินเหยียบ อย่ายอมให้ความเงียบของเรา กลายเป็นความกลัวที่ไม่กล้าพูดสิ่งถูก จงเป็นคนดีที่กล้าหาญ จงเป็นคนดีที่ไม่ประมาท และจงเป็นคนดีที่รู้ทันโลก